วันนี้พามากินร้านเด็ดนะคะ แถวซอยแจ้งวัฒนะ สิบสี่ ค่ะ ร้านแรกเลยนะคะ ไม่แวะไม่ได้คือร้านข้าวผัดปูเมืองทองหนึ่งร้านต้นตำรับนะคะ
เป็น
สาขาแรกเลยนะคะ สาขาแจ้งวัฒนะซอย สิบสี่ เนี่ยแหละค่ะ
กิน
ร้านนี้นะคะ ตั้งแต่เปิดตอนแรก ๆนะคะ จนตอนนี้เกือบ ยี่สิบ ปีแล้วค่ะจำตัวเลขไม่ค่อยแม่นนะคะ แต่ว่านานมากๆเลยค่ะ วันนี้เราสั่งเป็นข้าวผัดปูแบบธรรมดามานะคะ
กิน
ข้าวผัดปูร้านนี้นะคะ signature ก็คือต้องกินกับพริกน้ำปลาค่ะนี่นะคะ
ข้าวที่
จะร่วนเป็นเม็ดๆเลยนะคะ แล้วก็หอมกลิ่นกระทะค่ะยืนผัดกันจานต่อจานเลยค่ะ
คนยืน เมื่อก่อน
ตอนที่ไม่มีไรเดอร์นะคะ คนที่มากินนะคะ ก็ต้องมาต่อรอคิวกินเลยค่ะเมนูหนึ่งนะคะที่เราสั่งนะคะก็คือกระเพาะปลาค่ะมีโซเชียลก่อนที่จะมีนักรีวิวบน
อีกเมนูหนึ่ง ก่อนที่จะมี
TikTok นะคะนะคะ
ร้านนี้นะ
ออกรายการเยอะมากๆเลยค่ะดังสุดๆเลยนะคะ
ที่
ก็คือรายการครัวคุณต๋อยค่ะว่าเป็นข้าวผัดปูในตำนานเลยค่ะ
ถือ
นอกจากข้าวผัดปูนะคะ ก็ยังจะมีเมนูสุกี้หมูสเต๊กกุ้งอบวุ้นเส้นค่ะใครผ่านมาแถวซอยแจ้งวัฒนะ
กี้ ค่ะ
สิบสี่ นะคะ ก็ลองมาแวะทานร้านนี้ดูได้ค่ะร้านหนึ่งนะคะ
อีกค่ะ
ก็คือข้าวมันไก่ตอนเฮียเลี้ยงนี่นะคะ
ร้านค่ะ
ก็เปิดมานานนะคะ เกือบ ยี่สิบ ปีเหมือนกันค่ะจะรีวิวข้าวมันไก่อีกคลิปหนึ่งนะคะต่อกันร้านที่
เดี๋ยว มา
สาม ค่ะ ร้านนี้นะคะ ไม่อวยไม่ได้ค่ะคือร้านเมืองทองเย็นตาโฟค่ะร้านเย็นตาโฟที่เราชอบมาก
ก็ ซึ่งเป็น ตอน
เด็กๆนะคะ วันหยุดต้องปั่นจักรยานมากินค่ะ แล้วกินทุกอาทิตย์เลยค่ะ
แล้ว
ก็เป็น สาม ร้านนี้นะคะ ที่เราแนะนำนะคะ ถ้าเกิดว่าผ่านมาที่ซอยแจ้งวัฒนะ สิบสี่ลืมนะคะ
ก็อย่า
มาแวะทานนะคะ ร้านโปรดของเรา สาม ร้าน